เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2557 ณ ห้องประชุมนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ทางคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ แถลงข่าวจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรกลุ่มจังหวัด ในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน BisCommAEC โดยนายนาวิน สินธุสอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ให้แก่บุคลากรของภาคส่วนต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะในการทำงาน พัฒนาตนเอง และสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ
วันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวโครงการ ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนก็ร่วมมือกับสถาบันของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคณะบริหารธุรกิจที่จะอบรมบุคลากรด้าน ภาษานะครับโดยเฉพาะเน้นภาษาอังกฤษเพราะเราถือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ สำคัญในการติดต่อกับประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับเพราะว่าเราจะกินจะอยู่จะพักผ่อนจะนอนหรือจะติดต่อเรื่องเจรจาการค้าเนี่ยต้องอาศัยภาษานะครับเป็นพื้นฐาน นะก็มีการ เปิดตัวนะครับโดยเชิญ ในจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งมาร่วมด้วยแล้วในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะคุยกันว่า จะให้มีการพูดภาษาอังกฤษกันนะอย่างน้อยเริ่มวันพุธก่อน นะพูดก็เดี๋ยวต้องอาจนำเสนอโครงการให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดอนุมัติโครงการดูก่อนว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษกันเพื่ออบรมแล้วถ้าไม่ใช้เดี๋ยวก็ลืมหมดก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับและในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ก็จะให้ส่วนราชการต่างๆที่อยู่ศาลากลางทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากทั้ง5ชั้นเนี่ยก็น่าจะมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษาอังกฤษในหน่วยงานท่านช่วยกันทาง